เครปนะครับถือเป็นสตรีทฟู้ดที่เราหาทานได้หลายๆประเทศนะครับอย่างฝรั่งเศสอย่างญี่ปุ่นเราก็จะเจอเครปมากมายรวมถึงเมืองไทยด้วยครับวันนี้ผมจะทำเครปนะครับแต่เครปของผมเนี่ยมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปไส้จะเป็นตัวนูเทลล่าแต่ด้านนอกเนี่ยครับจะมีน้ำตาลทรายอบเชยแล้วไปทำให้กรอบเล็กน้อยเมนูนี้มีชื่อว่าเครปนูเทลล่าอบเชยกรอบครับ อุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้านี้เลยครับจะใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นนะฮะซึ่งได้แก่นมไข่ไก่สองฟอง ใส่ลงไปเลยครับ กลิ่นวานิลาครับ น้ำตาลทราย ใส่ลงไปผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับคนให้เข้ากันแล้วเราก็ใส่แป้งลงไปครับ ปกติแล้วแป้งเครปนะครับถ้าเราชอบให้บางๆนะครับพอผสมเสร็จแล้วเราทำเลยแต่ถ้าเกิดเราชอบให้แป้งเครปของเรามีลักษณะหนานิดนึงนะครับพอผสมเสร็จแล้วเราทิ้งไว้ข้างนอกเล็กน้อย กดปุ่มครับนะฮะ โอ้โห เชื่อหรือไม่แป้งเครปเสร็จแล้วในระหว่างนี้นะครับผมจะอุ่นกระทะเครปเลยครับ เห็นไหมครับ เครื่องปั่นน้ำเนี่ยทำอาหารได้ด้วย มีสูตรหลายๆสูตรนะครับอย่างสูตรเค้กบางตัวนะฮะที่ผมเคยทำก็ใช้เครื่องปั่นน้ำได้นะครับ ใส่ลงในชามนะครับชามเดิมเนี่ยครับไม่เป็นไรฮะ เราไม่เอาครีมลงไปปั่นนะครับสาเหตุก็คือว่าไม่อยากให้ครีมฟูนะครับ คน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 นะฮะถ้าชอบหนาๆทิ้งไว้สิบนาทีถ้าชอบเครปบางๆทำได้เลยครับ เนื้อแป้งจะใสนะครับ คุณผู้ชมต้องลองดูฮะถ้าเกิดทำที่บ้านนะครับลองดูเลยครับว่า ถ้าเราทิ้งไว้นะครับประมาณยี่สิบนาทีถึงประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับตัวแป้งจะหนาขึ้นเยอะมากครับถ้าเผื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยครับเราไม่เอาผ้าปิดผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก็คือว่าเครปของเราจะกรอบแต่เราไม่ต้องการให้กรอบนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างบนกระทะอีกครั้งหนึ่ง อ่าใช้ได้แล้วครับก็เอาสเปตูล่าแซะให้ทั่วก่อนนะครับให้มั่นใจว่าหลุดดีก่อนเนี่ยฮะ แล้วเราค่อยพลิกด้านครับ อีกด้านหนึ่งนี่ไม่นานนะครับเพราะว่า เครปสุกดีแล้วนะฮะ นะครับก็ค่อยๆช้อนออกมาวางไว้ครับ แล้วก็เอาผ้าปิดไว้อย่างนี้ครับนะฮะ อ่ะ step ต่อมานะครับหลังจากที่เราทำเครปเสร็จสิ่งที่เราจะทำก็คือทาเจ้านูเทลล่าเนี่ยลงไปครับ เราทาไว้เลยนะครับแล้วเราก็พับ เก็บไว้อย่างนี้ครับนะฮะสิ่งต่อมาที่เราจะทำนะครับเรามีเนยละลายครับผม ทาลงไปให้ทั่วตัวเครปของเราครับ ปกติแล้วนะครับถ้าเราต้องการใช้น้ำตาล Cinnamon ใช่ไหมครับเราก็ต้องมาผสมเอานะฮะซึ่งวันนี้ผมมีตัวช่วยสะดวกมากครับอันนี้เป็น cinnamon sugar ก็คือผสมกันไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในขวดนะครับก็สำหรับคนที่ต้องการความสะดวกไม่ต้องการมาผสมเองอันนี้ครับสุดยอดครับ โรยลงไปให้ทั่วครับทั่วจริงๆแบบนี้นะฮะ กระทะขอใช้ความร้อนกลางๆนะครับเพราะว่าเราต้องการให้น้ำตาลเนี่ยครับเขาละลายและเป็นลักษณะเหมือนคาราเมลนะครับเอาลงไปเลยครับผมเราเอาด้านที่มีน้ำตาลลงนะฮะน่าลักษณะนี้ครับสิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำนะครับก็คือเตรียมจานสวยๆเพื่อพร้อมเสิร์ฟครับ เขาก็จะมีลักษณะกรอบๆนะครับเวลาที่เราพับเนี่ยเราต้องพับตอนที่ยังร้อนอยู่นะครับเพราะว่าพอเขาเย็นลงแล้วเนี่ยนะฮะเขาจะแข็งครับ เสิร์ฟง่ายๆอย่างนี้ครับถ้าต้องการความตื่นเต้นหรือความเย็นนะครับเราสามารถเสิร์ฟกับไอศครีมได้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอีกรูปแบบหนึ่งของเครปนะครับอร่อยแน่นอนครับและนี่ก็คือเครปนูเทลล่าอบเชยกรอบครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูรูปแบบไหนนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายๆนิดเดียวเลยครับกดตรงนี้เลย subscribe เลยครับ